อี พี ที่สี่นะคะมาแล้วค่ะ ต่อมาแล้วก็จะมาดัดขนตานะคะ ให้มันขึ้นแบบ งอนๆเลยนะคะ เราก็จะดัดโคนสองทีย้ำแล้วก็ดัดกลางแล้วก็ดัดปลายนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะค่อนข้าง งอนเลยนะคะ พอเสร็จข้างนี้แล้วเราก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะทำเหมือนกันค่ะ ดัดโคน ดัดกลางแล้วก็ดัดปลายค่ะ แล้วก็จะได้ขนตาที่งอนประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้ Maybelline ตัวดังตัวเดิมตัวดี ดีด้วยค่ะ ดังด้วย ใช้มาทุกคลิปหลายคลิปแล้วค่ะ แล้วก็จะปัดย้ำตรงโคนนะคะ เราจะปัดย้ำตรงโค้งจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วค่อยขึ้น เราก็จะได้ขนตาประมาณนี้เลยค่ะ น้องก็จะไม่หนักมากนะคะ จะเรียงเส้นสวย แล้วก็ต่อมาเราก็จะใช้อายไลเนอร์ตัวเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นฝั่งสีอ่อนไว้เขียนคิ้วนะคะ เราจะมาเขียนเส้นไลเนอร์ใต้ตานะคะ ให้ตามันดูคมขึ้นนะคะ เราก็จะวาดตามโครงตา พอใกล้สุดเราจะลากออกนะคะ ที่เราลากออกเพราะว่ามันจะทำให้ตาเราดูยาวขึ้น แล้วก็ดูคมชัดขึ้นนะคะ ทำสองฝั่งเลยค่ะ ลากตั้งแต่หัวตานะคะ ค่อยๆลากค่อยๆทำ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตามันก็จะดูยาวขึ้นค่ะ เราเติมได้ตามใจเลยค่ะว่าอยากได้ยาวประมาณไหน มาก็ใช้ตัวเดิมนะคะ เราเอามาจุดๆทำเป็น กระเล็กๆค่ะ ให้มันดูแบบซนๆน่ารักน่ารักมากขึ้น ต่อมาก็คือทาลิปนะคะ อันนี้เป็นสีที่เราชอบมากๆ ก็คือเป็นสี The Best เลยค่ะ สวยมากๆ แล้วก็ทาลงไปเลยค่ะ ทั่วปากล่าง แล้วก็เม้ม เราจะทาเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเม้ม แล้วก็ทาตรงกระจับข้างบน ให้มันดูลึกลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วมือเราเกลี่ยนะคะ แล้วก็ทาไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราทาซ้ำไปจนกว่าเราจะคิดว่าสีมันโอเคแล้วนะคะ เติมข้างล่างเพิ่มนะคะ ให้สีมันเท่ากันค่ะ จะได้ประมาณนี้สีปากสวยมาก แล้วก็ต่อมาเราก็จะเพิ่มลิปกลอสนิดนึง คือแบบเป็นสีที่แบบเราชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็น gloss ใสนะคะของกระแตค่ะ แต่ว่าเราเราไม่ค่อยได้ใช้ฝั่งสี ฝั่งสีจะเป็นสี matte ค่ะ ของเราเราก็จะทา gloss ไป ทั่วปากเลยนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันสวยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาจัดแต่งทรงผมนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มไฮไลท์ตรงจมูกนิดนึงนะคะ เราจะไฮไลท์ตรงสันแล้วก็ตรงปลายให้มันเป็นกลมๆค่ะ จะไม่ไฮไลท์ทั้งหมดนะคะ เพราะมันจะโป๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็มาจัดผมต่อนะคะ Finish look ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อายไลเนอร์เฉียวๆ แก้มสวยๆ ปากฉ่ำๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ